ไขข้อข้องใจ บ้านแพงสวนทางตลาดซบเซา หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมราคาขายบ้านคอนโดมิเนียมใหม่ ยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้นในทุกๆ ปี แม้ว่าสถานการณ์ตลาดรวมอสังหา จะอยู่ในภาวะซบเซา โดยเฉพาะในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมาจนถึงณ ปัจจุบัน ซึ่งราคาขายที่อยู่อาศัยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะอยู่ท่ามกลางภาวะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีคนซื้อบ้าน หรือที่อยู่อาศัย หรือหากมีการซื้อก็มีจำนวนน้อยมาก โดยหลักการแล้ว เมื่อ demand ลดลงราคาสินค้าก็ควรจะลดลงไปด้วย โดยเฉพาะเมื่อในตลาดมี supply สะสมเกินความต้องการ ราคาขายสินค้าก็น่าจะลดลง ดังนั้นในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา บริษัทอสังหาจึงมีการลดราคาขายสินค้า เพื่อระบายสต็อกจำนวนมาก แต่การลดราคาขายดังกล่าว เป็นการลดราคาเฉพาะในส่วนของบ้านและคอนโดที่เปิดขายมานานแล้ว ไม่ใช่การลดราคาขายบ้าน หรือคอนโดที่เปิดขายใหม่ ในทางกลับกัน ราคาขายบ้านและคอนโดที่เปิดใหม่ กลับมีราคาขายที่เพิ่มสูงขึ้นทุกๆ โครงการ สาเหตุหลักของการปรับขึ้นราคาขายบ้านและคอนโดนั้น หลักๆ แล้วเกิดจากการปรับตัวของต้นทุนพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยโดยรวม เช่น ค่าก่อสร้าง ซึ่งมีค่าแรงที่ปรับเพิ่มขึ้นเกือบ 3%จากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ และต้นทุนวัสดุก่อสร้าง ซึ่งทยอยปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมากกว่า 5%แต่ต้นทุนทั้งสองตัวดังกล่าว ไม่ได้มีผลให้มีการปรับขึ้นราคาขายบ้านและคอนโดในทันที แต่ตัวแปรสำคัญที่ทำให้ราคาบ้านและคอนโดปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจน และต่อเนื่องตลอดช่วง 5 ปีที่ผ่านมา คือ ต้นทุนราคาที่ดิน เนื่องจากที่ดินเป็นต้นทุนหลักในการพัฒนาโครงการหมู่บ้านจัดสรรและโครงการคอนโด โดยต้นทุนที่ดินนั้นมีแชร์ในต้นทุนรวมของการพัฒนาโครงการอสังหาอยู่สูงถึง 30%เลยทีเดียว โดยราคาที่ดินเปล่าที่มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างมาก จะอยู่ในทำเลที่นิยมนำที่ดินมาพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย เช่น ทำเลแนวรถไฟฟ้า ซึ่งแต่ละปีราคาปรับขึ้นไม่ต่ำกว่า 10%บางทำเลราคาขายปรับตัวสูงขึ้น 30-40%ขณะที่ทำเลย่านใจกลางเมือง หรือแหล่งเศรษฐกิจ ซึ่งมีราคาปรับขึ้นเฉลี่ย 15-20%ในแต่ละปี ส่วนราคาที่ดินในย่านชานเมืองที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า มีระดับราคาที่ดินปรับตัวขึ้นเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 10%และในบางทำเลราคาอาจพุ่งขึ้นมากกว่า 40%ดังนั้นจึงไม่แปลกใจ เราจะเห็นโครงการคอนโดหรูในเมือง ต้องขายตารางเมตรละ 2-3 แสนบาท บางโครงการพุ่ง 500,000 บาทต่อตารางเมตรคนไทย จะมีแรงที่ไหนจะซื้อ สุดท้ายก็เสร็จต่างชาติอยู่ดี